เออฮัลโหลมึงอะไรอะไร ฮะ ถึงแล้วเหรอเออเออโอเคเดี๋ยวกูรีบตามไปกูเก็บของอยู่เว้ยเออเออแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง เอาเออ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 เดี๋ยวกูเก็บของก่อนเออเออโอเคโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ
ขอให้1 ปีที่อยู่ด้วยกันมีแต่ความทรงจำที่ดีๆนะ โชคดีทุกคนจ้า 609 รักทุกคน ครูเจ
ยังมีรูปที่ฉันยังเก็บ เอาไว้ ที่มีเธอฉัน ยืนด้วยกัน ไม่ไปไหน แต่เมื่อถึงเวลาเรื่องเรามันกลับเป็นเพียงแค่เรื่องราว คอยบอกตัวเองว่าวันเหล่านั้น ไม่อาจย้อนคืนกลับมา อยากบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่เคยจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมาและรู้ไว้ว่าเราจะอยู่ตรงที่เดิมแม้มันจะนานเท่าไร และต่อให้วันพรุ่งนี้ข้างเธอจะไม่มีฉันแม้เราต้องห่างกันไปถึงไกลสักเท่าไรตรงนี้นั้นยังคงมีรูปเธอกับฉันที่ยืนข้างกันตลอดเวลา ยืนข้างกันตลอดไป
จะเก็บเรื่องราวของเราไว้ในความ ทรงจำ ที่มีเธอฉัน ยืนด้วยกัน ไม่ไปไหน แต่มาถึงเวลาเรื่องราวมันกลับเป็นเพียงแค่เรื่องราว คอยบอกตัวเองว่าวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนคืนกลับมา อยากบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่เคยจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมาและรู้เอาไว้ว่าเราจะอยู่ตรงที่เดิมแม้มันจะนานเท่าไร และต่อให้วันพรุ่งนี้ของเธอจะไม่มีฉันแม้เราต้องห่างกันไปถึงไกลสักเท่าไรพรุ่งนี้นั้นยังคงมีรูปเธอกับฉันที่ยืนข้างกันตลอดเวลา ยืนข้างกันตลอดไป
อยากบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่เคยจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมาและรู้ไว้ว่าเราจะอยู่ตรงที่เดิมแม้มันจะนานเท่าไร
สวัสดีครับกับผมกำนันโจ
และต่อให้วันพรุ่งนี้ข้างเธอจะไม่มีฉันแม้เราต้องห่างกันไปถึงไกลสักเท่าไรตรงนี้ยังคงมีรูปเธอกับฉันที่ยืนข้างกันตลอดเวลา
อยากบอกกับเธอให้รู้ว่าฉันไม่เคยจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมาและรู้เอาไว้ว่าเราจะอยู่ตรงที่เดิมแม้มันจะนานเท่าไร ต่อให้วันพรุ่งนี้ของเธอจะไม่มีฉันแม้เราต้องห่างกันไปถึงไกลสักเท่าไรพรุ่งนี้นั้นยังคงมีรูปเธอกับฉันที่ยืนข้างกันตลอดเวลา ยืนข้างกันตลอดไป
ฮะเออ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 เดี๋ยวกูไปเลยเดี๋ยวกูไปเลยไปเลยเออเออกูไปแล้วกูไปแล้วกูเสร็จละเสร็จละเสร็จละ จริงๆ